สวัสดีค่ะ ลูกๆกอไก่ ครูนัทแจ้งอรุณ หรือครูแม่ติ๋ม ครูจะพาเด็กๆพบกับวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่1เรื่องสระอา เด็กๆมาดูรูปร่างสระอากันนะคะ สระอาเราจะเขียนจากโค้งส่วนข้างบนลากลงมาข้างล่าง รูปเหมือนไม้เท้าของคุณตา สระอา ลองออกเสียงสิคะ อา อา สระอา เป็นสระเสียงยาวนะคะ สระอาจะเป็นสระที่วางอยู่หลังตัวพยัญชนะค่ะเราจะมาฝึกอ่านคำในสระอากันนะคะ เริ่มเลยค่ะ กอ อา กา ฝอ อา ฝา ขอ อา ขา ยอ อา ยา ตอ อา ตา รอ อา รา เป็นการอ่านสะกดคำและแจกลูกนะคะเรามาดูภาพกันนะคะ กา กออากาเป็นนกสีดำบินได้นะคะ ร้องกากาค่ะ ภาพที่สอง ตา ตออาตา ไปภาพที่สามเลยค่ะ นา นออานา ใช้ปลูกข้าวให้เรากินค่ะ ภาพที่สี่ ยา ยออายา ใครไม่สบาย คุณหมอก็จะจ่ายยามาให้รับประทานนะคะ ภาพต่อไป ฝา ฝออาฝา และภาพสุดท้ายค่ะ นักเรียนอ่านเองได้ไหมคะ ขออาขา ไว้เดินไปมาค่ะเราจะมาฝึกอ่านเป็นคำกันนะคะ อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ กา ดา ขา ตา ปา หา ผา สา ลา นา ยา ฝา ทา ไม่ยากนะคะ เราลองมาดูใบงานนะคะ ใบงานการเขียนคำ ตัวอย่าง ภาพแรกเป็นกา เขาก็มีกอไก่มาให้ นักเรียนก็เอากอไก่ลงมาเขียนในช่องข้างล่างแล้วใส่สระอา ก็จะอ่านว่ากา ภาพต่อไปจะเป็นขา จะมีขอไข่วางอยู่ข้างหน้าให้นักเรียนเอามาใส่ในช่องแล้วเขียนสระอาไว้ข้างหลัง ก็จะอ่านว่าขา ภาพอื่นๆ นักเรียนลองทำเองดูนะคะ ไม่ยากค่ะ มาดูใบงานใบที่2นะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่าครูให้ภาพไว้แล้วมีช่องให้นักเรียนเติมคำ ด้านล่างให้นักเรียนมาดูคำด้านล่างนะคะ จะมีคำต่างๆ เพื่อจะนำไปเติมใต้ภาพให้มันมีความหมายตรงกัน อย่างเช่นคำแรก ครูจะแนะนำคำแรกให้ค่ะ ตัวอะไรคะ ลา นักเรียนก็มาหาซิว่าคำว่าลาอยู่ตรงไหนก็ลองมาหาอ่าน รออาลา เมื่อพบแล้วก็เอาคำว่า รออาลา ไปเติมใต้ภาพได้เลยค่ะ คุณครูแม่ติ๋มขอฝากความรู้เรื่องสระอาไว้ในคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะมาพบกันในสระอื่นๆต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ